ทำสติกเกอร์ดุกดิกใช้เองแบบถาวรในแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอ KineMaster ง่ายนิดเดียวไปดูกันเลยครับ
Winai DIY Channel Winai DIY Channel
ใน
DIY
Channel
ครับผม Winai DIY Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ
Okay.
คลิปนี้นะครับผมก็อันเนื่องมาจาก ผมได้ทำคลิปที่แล้วนะครับผมเกี่ยวกับการทำสติกเกอร์แบบถาวรนะเป็นการสร้างด้วยแอปพลิเคชัน ตัดต่อวิดีโอที่ชื่อ KineMaster นะครับผม ก็มี FC บางท่านนะครับผมคอมเมนต์มาบอกว่าสอนเร็วเกินไปนะครับ ไม่เข้าใจนะ อยากได้แบบง่ายๆ ง่ายและละเอียดก็คลิปนี้เลยครับ ครับก่อนอื่นนั้นท่านก็ต้องมีแอปพลิเคชัน KineMaster ก่อนนะฮะแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะครับ เมื่อท่านโหลดมาจาก Play Store แล้วนะครับ ก็จะมาอยู่หน้าจอนะครับผม เมื่อมาอยู่หน้าจอแล้วแตะเข้าไปเลยครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับผม ให้ท่านแตะโลโก้เพื่อใช้งานเลยครับ แล้วแตะสร้างใหม่นะครับผม ให้ท่านเลือกเฟรมเป็น1ต่อ1นะครับ เมื่อเลือกแล้วให้ท่านเข้าไปเลือก รูปหรือวิดีโอที่ท่านจะนำมาเป็นไฟล์gif นะครับผม ก็ ในที่นี้ผมก็ได้ โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องแล้วนะฮะ เป็นรูปคนสองคนชายหญิงก้มลงกราบนั่นเองนะฮะ เมื่อเลือกแล้วก็แตะ เพื่อที่จะนำมาตัดต่อนั่นเองนะครับผม วิธีการตัดต่อก็ไม่ยากนะครับทำตามคลิปเลยนะครับผม ท่านจะสังเกตเห็นว่าในคลิปวิดีโอสั้นๆนี้นะครับ จะมีอยู่ 3 step นะครับผม นั่นก็คือนั่งพนมมือก้มกราบและลุกขึ้นนั่งเหมือนเดิมนั่นเองนะผมจะ play ให้ท่านดูนะครับผม ซึ่งก็จะมี 3 step อย่างที่ผมกล่าวมานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านเพิ่ม layer โดยการแตะไข่ปลา 3 เม็ดด้านบนนะครับ แล้วเลือกคัดลอกเป็น layer ท่านจะสังเกตเห็นว่าเรามีคลิปวิดีโอไฟล์วิดีโอเพิ่มมาอีก 1 ไฟล์ นั่นก็คือ layer นั่นเองนะครับผม สาเหตุที่เราเพิ่ม layer ก็คือเราจะไปเอา background สีขาวมาแทนไฟล์วิดีโอจริงนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะอธิบายเป็นลำดับต่อไป ให้ท่านแตะตรง media เลยครับผม เมื่อแตะ media แล้วนะครับ ให้ท่านไปเลือก background อันแรกครับ เลือกสีขาวครับผม เลือกสีขาวมาแล้วนะครับ ให้ท่านแตะตรงมุมขอบแล้วลาก background ยืดออกมานะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้ท่านลบวิดีโอตัวแรกออกไปนะครับผมจะมี background สีขาวมาแทนที่นะครับ ต่อไปเรามาจัด ลักษณะหรือช่วงเวลาของการกราบกันนะฮะแต่ละช่วงเวลาทั้งหมดจะไม่เท่ากันเรามาจัดเวลาให้เหมาะสมกันครับ ก่อนอื่นนั้นท่านจะต้องตัดเป็นช็อตๆก่อนนะฮะโดยแตะ ใช้ กรรไกรนะฮะแตะกรรไกรเพื่อจะตัดเป็นไฟล์นะครับผมออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมซอยให้เป็นไฟล์แบบนี้นะฮะแล้วลอง play ดูครับผม play ดูว่ามันเหมาะสมหรือยังนะครับ ซึ่งเคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ให้ตัวการ์ตูนของเราเนี่ยให้มันตัวเท่าๆกันนะฮะไม่ใช่ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะฮะแล้วจุดนั่งก็ต้องเป็นตำแหน่งเดียวกันเท่านั้นเองครับจัดตำแหน่งให้ เหมาะสมนะครับเมื่อเหมาะสมแล้วนะครับผมให้ท่าน ทำการตัด background กับไฟล์วิดีโอให้เท่ากันนะฮะเมื่อท่านตัดเฟรมให้เท่ากันแล้วนะครับผมเมื่อเท่ากันแบบนี้แล้วนะฮะให้ท่าน play ดูครับ เอาล่ะครับที่ทำมาก็เป็นที่น่าพอใจแล้วให้กดด้านบนครับเมื่อท่านกดดาวน์โหลดแล้วจะพาท่านมาหน้านี้ครับผมหน้านี้ก็ให้ท่านเลือกหัวข้อด้านล่างสุดนะครับบันทึกเป็นวิดีโอนะฮะแตะเข้าไปเลยครับแล้วแตะข้ามนะฮะ บันทึก เสร็จสมบูรณ์นะครับผมแล้วไฟล์ก็จะไปอยู่ที่คลังวิดีโอนั่นเองนะฮะเมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ท่านออกจากแอปพลิเคชันเลยครับผมไปดูที่คลังวิดีโอของเราเลยครับ ให้เข้าไปดูที่ วิดีโอล่าสุดเลยนะครับผมในวิดีโอล่าสุดก็คือไฟล์ที่เราบันทึกเมื่อกี้นั่นเองนะจะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับผม อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมมาต่อกันเลยครับ เพื่อความสวยงามเราจะต้องแชร์วิดีโอนี้ไปที่แอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอ KineMaster อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แชร์ไปเลยครับแล้วให้ท่านเลือกแชร์ไปที่ KineMaster เพื่อที่จะกลับไปแปลงไฟล์เป็นไฟล์ GIF แบบสมบูรณ์นะครับผมเมื่อมาที่หน้า KineMaster แล้วนะครับผมให้ท่านแตะ layer นะครับผมแล้วแตะตัว T นะครับเพื่อจะไปพิมพ์ข้อความเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับผมในที่นี้ผมจะพิมพ์คำว่า สาธุละกันนะครับผม พิมพ์คำว่าสาธุน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ พิมพ์เลยครับเมื่อท่านพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะครับผมก็ กดตกลงเลยครับแล้ว เพิ่มสีสันด้วยการเปลี่ยนสีครับ ใส่สีให้กับตัวหนังสือนิดนึงนะครับผมใส่เข้าไปนะฮะในที่นี้ผมเลือกสีแดงนะครับผม และก็ขอบสีเหลืองนะครับผมดูเข้าท่าเข้าทีดีนะครับผมแล้วแต่ท่านเลยนะฮะว่าจะตกแต่งเป็นสีอะไรนะครับผมและก็เช่นเคยครับตัดขอบตัดมุมให้พอดีกับ ตัวไฟล์วิดีโอนะครับผมระหว่างตัวหนังสือข้อความกับวิดีโอจะต้องมีเนื้อที่เท่าๆกันนะครับผมเมื่อสีสันของข้อความเป็นที่พอใจแล้วท่านก็ต้องเพดูนะครับผมเพดูเพื่อสร้างความสวยงามตามจินตนาการของท่านเลยนะครับผมในที่นี้ผมก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับข้อความนะครับผม ผมแตะไปที่ข้อความเสร็จแล้วนะครับผมก็ เลือก เอฟเฟกต์นะครับเลือกเอฟเฟกต์ ในที่นี้ผมเลือกเพิ่มขนาดตัวหนังสือนะครับท่านจะเห็นว่าเวลาผม play นะครับผมตัวหนังสือจะขยายขึ้นมานะครับเพื่อความสวยงามนะอันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของท่านเลยนะครับผมเมื่อดูเหมาะสมและสวยแล้วพอใจแล้วนะครับผมก็ให้ท่านแตะบันทึกด้านบนเลยครับผม แล้วหลังจากนั้นให้ท่านเลือก เปลี่ยนเป็นบันทึกเป็นไฟล์ GIF นะฮะเลือกเป็นไฟล์ GIF แล้วกดข้ามนะครับผมกดข้ามแล้ว ไฟล์ก็จะดาวน์โหลดไปที่คลังรูปนะครับผม ไปเลยครับ แตะที่คลังรูป เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ไปหา รูปภาพทั้งหมดนะครับผมรูปภาพทั้งหมดท่านจะเห็นว่า รูปภาพล่าสุดนั้นนะครับเป็นไฟล์ GIF นะครับผมเป็นไฟล์ GIF ที่เราได้บันทึกไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับเราลองมาเพย์ดูครับ เราได้ทำไปแล้วหนึ่งรูปนะครับส่วนอีกหนึ่งรูปนั้นผมได้ทำไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับผมเรามาดูกันครับ นะแล้วเข้าไปดูครับรายละเอียดของรูปนะฮะท่านจะเห็นว่ามันเป็นสกุลของไฟล์ GIF นะฮะซึ่งไฟล์ GIF นั้นก็สามารถที่จะ เป็นสติกเกอร์ของ Line หรือห้องแชท Inbox ได้หมดนะครับผมจะเป็นไฟล์ GIF เหมือนสติกเกอร์เลยนะครับ
Wow!
ครับผมพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะฮะงั้นเราไปลองส่งสติกเกอร์ที่เราสร้างเองดูนะฮะ ไปที่ Line หรือ Inbox เลยครับผมในที่นี้ผมจะไปที่ห้องแชทนะครับผมห้องแชทของ Facebook นะฮะ เข้าไปแล้วนะครับผมก็จะส่งสติกเกอร์โดยกดที่ภาพนะฮะแล้วเลือกไฟล์ที่จะส่งนะฮะเลือกสติกเกอร์ที่จะส่งท่านจะสังเกตเห็นนะครับผมไฟล์จะเป็นไฟล์ GIF นะฮะแตกต่างจากไฟล์วิดีโอนะครับผมซึ่งผมได้ทำไว้ทั้ง2ไฟล์นะฮะ2สกุลซึ่งเป็นสกุลวิดีโอปกติและเป็นสกุล GIF นะฮะความแตกต่างนะครับผมก็คือไฟล์วิดีโอตอนเราส่งนั้นต้องรอโหลดนะครับผมแต่ไฟล์ GIF นั้นไม่ต้องรอนะครับส่งปุ๊บ ดุกดิกทันทีนะครับผม
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ก็จะเป็นเช่นนี้นะฮะ
Wow!
เมื่อดูมาถึงตรงนี้แล้วง่ายๆใช่ไหมครับ การทำสติกเกอร์เป็นของตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปวิดีโอชุดนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Winai DIY Channel Winai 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 DIY Channel Winai DIY Channel Winai DIY.